คือตอนเด็กๆเราก็ซุกซนตามเด็กอะ แต่ไอความประทับใจหรือว่าความที่เขาเป็นห่วงอะ มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ว่า ตอนนั้นอะ มีคนเอาเนื้อ มาให้กิน ทีเนี้ยเรากินแล้วก็เราผิด ทีเนี้ย
เพราะว่าเขาไม่ให้กิน
ใช่เพราะว่ามันกินไม่ได้ก็คือเราอาจจะแบบกินไม่ได้อีกแหละ ทีนี้พ่อก็ แบกพ่อเนี่ยก็คือตุ่มขึ้นเต็มเลยผื่นเต็มตัวเลย ทีเนี้ยพ่อก็แบกพ่อ จากนาเนี่ย วิ่งไปอนามัย
แบก
แบกเลย แบกพ่อไปอนามัย
ไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยเลย
ไม่มีแบกจากทุ่งนานั่นน่ะ ตามทุ่งนามาจนอนามัยอ่ะ ก็2-3 กิโลอ่ะ นั่นแหละ
คือประทับใจที่สุดก็คือตอนที่เอาตาเอา แส้ฟาดมือ เพราะว่า ไปยุ่งกับเขาเวลาเขาทำอาหารหยวกกล้วยอ่ะทำอาหารหมูใช่ไหมไปยุ่งไปวุ่นวายกับเขาอ่ะตอนเด็กๆก็โกรธอยู่หรอกว่าเขาแบบ ฟาดมือฟาดทำไมคืออยากทำช่วยไงแต่เขาไม่ให้ทำแต่เพิ่งมารู้สึกตอนโตว่าอ๋อเขาไม่ช่วยเพราะว่า เขาไม่อยากให้เราไปยุ่งไม่ให้เราอยากให้เราเจ็บให้เราปวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเด็กๆเราไม่เข้าใจว่าก็รู้สึกโกรธแบบทำไมก็ฉันอยากทำอะอะไรประมาณเนี้ยพอโตมาเขาถึงเข้าใจว่าเขาไปช่วยเขาแล้ว เขาไม่อยากให้เราช่วยเพราะเดี๋ยวโดนนู่นโดนนี่พอโดนมือฟาดเปี้ยทีเดียวนั่นแหละในชีวิตที่เขาตี
คือความกตัญญู ที่ปู่มีต่อ พ่อกับแม่ของปู่รู้สึกว่าความกตัญญูของเขาอะ ลูกๆเห็นเป็นแบบอย่าง พอเราเห็นอะเรารู้สึกว่าพ่อเรานะ ใครจะว่ายังไง แต่สิ่งที่เราสัมผัสคือพ่อเป็นคนที่เป็นผู้ชาย ที่อบอุ่นเป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆถามว่ารักครอบครัวรักครอบครัวมากๆเป็นคนที่ใจกว้าง ใจใหญ่ ช่วยเหลือชอบช่วยเหลือคนอื่น แม้กระทั่ง ปลูกผัก ปลูกถ้าสมมุติว่าชาวบ้าน คุณตา ขอซื้อนี่หน่อยนะ คุณตาจะแบบเอาเก็บไปเลยลูกอยากกินอะไรเขาไปเก็บเลย ไม่ต้องซื้อหรอกเนี่ยคือความพอรุ่นลูกไปเห็นแบบเนี้ยความรู้สึกเราว่าทำไมพ่อเราใจดีจัง แต่ทำไมเราไปเวลาเราไปขอคนอื่นเหมือนแบบเขาไม่ได้เหมือนตา เขายังรู้สึกว่า เหมือนคนจริงๆอ่ะคนที่เขาสร้างของเขามาเขาก็จะเหมือนเราจะต้องมีการซื้อขายแต่ตาไม่คือเขาไม่นึกถึงตัวเงินเขาคิดถึงแต่ว่าเขาปลูกเขาอะไรไว้กินเอาที่เหลือก็คือไม่เป็นไรใครอยากกินก็เก็บไป ไม่ได้คิดถึงตัวเงินอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก
ประทับใจเหรอ
ใช่แบบประทับใจที่สุดก็ได้ในตอนเด็กว่าแบบเออปู่ทำอะไรให้เราประทับใจที่สุด
ตอนเด็กประทับใจ ก็ปู่ใจดีไง
อือหือแบบมีตัวอย่างอะไรอย่างงี้ไหม
เออ อ่ะตัวอย่างเหรอ
แบบตอนเด็กๆทำวีรกรรมอะไรไม่ดีแล้วแบบปู่ว่า
เออ
หรือปู่สอนอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
มี
<laughs> เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> มีเยอะเลย
<laughs> แบบเอาเป็นที่แบบประทับใจที่สุดเลยก็ได้
<laughs> วิ ประทับใจแบบไหน
แบบโหดสุดๆเลยปู่
โหดสุดๆเหรอ
<laughs>
วิ่งข้ามรั้วหรือเปล่า <laughs> เอาวิ่งข้ามรั้วหรือเปล่า
พี่ข้ามรั้วแล้วแบบปู่
เออ
ทำยังไงบ้าง
ป้านี่แหละวิ่งข้ามรั้วไม่ใช่ปู่นะ
อ่า <laughs>
<laughs> แบบประทับใจแบบไหนแบบโหดๆนะ
เอา โหดโหดเลยก็ได้หรือว่าแบบปู่เขาสอนอะไรหรือว่าแบบทำอะไรให้เราแบบประทับใจด้านไหนบ้าง
เออ อ๋อ ประทับใจ ปู่เขาก็สอนให้เราเป็นคนดี
อืม
ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางไง
อืม
ประทับใจเออ
น่าจะเขินกล้อง <laughs>
<laughs>
ตาเป็นคนที่ มีความรักลูก รักลูกคือยังไงรู้ป่ะสมัยก่อนน่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่จะคือมันน้อยอ่ะของกินของอะไรอย่างเงี้ยคือเราไปหาเราถึงจะได้กินใช่ไหมพออย่างหาปลามาได้อย่างเงี้ย คือถ้าอันไหนที่มันน้อยมันอร่อย ตาจะไม่กินนะจะให้ลูกกินก่อนหมดเลย จะให้ลูกกินให้อิ่มเลย
อืม
ถ้าไม่เหลือจากลูกกินแล้วตาจะไม่กินเลย
อืม
คือถ้าหมดก็คือหมด ถ้าบอกว่าอ้าวพอกินข้าวแล้วติ พออิ่มแล้ว ที่แท้ยังไม่กิน เออยังไม่กินเลยแล้วพอลูกอิ่มอะไรเสร็จแล้วไปในครัวไปหาของกินเออ นั่นแหละ คือทำไมบอกโอ้โหความรักลูกนะเนี่ยคือความห่วงกลัวลูกกินไม่อิ่มอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ แล้วความกตัญญูอีก เวลาได้ของได้อะไรที่มันน่าอร่อยได้หาปลาหาอะไรได้เนี่ยไปมหาสารคามไปหาย่า ไปหาปู่ได้ปลาตัวใหญ่อ่ะคิดถึงพ่อกับแม่เขาแหละ ไปเออเดี๋ยวไปมหาสารคามก่อนนะเอาปลาไปส่งปู่เอาปลาไปส่งย่า นั่นแหละก็ไป เออ
เรื่องเดียวเรื่องเดียวทั้งสามคนเลยตอนนี้
เนี่ย กตัญญูมากเออ กตัญญูมาก ได้อะไรมาก็แล้วแต่แล้วเป็นคนใจกว้าง
อืมอืม
มีอะไรคือให้เขาหมด ไม่ว่าอะไรอยู่ในบ้านเนี้ยถ้าคนเขามาเนี่ยเอออันนี้แบบเนี่ยหนูอยากได้ยังสิเด้อตาอย่างเงี้ยเอาไปเลย เอาไปเลยเออ
อืม
ถ้าพอใจถ้าอยากได้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์เอาไปเลย ให้เขาโดยที่ไม่เสียดาย ตาจะเป็นอย่างนั้น
อืม อีกคำถามหนึ่งสิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับพ่อแล้วก็ปู่
ก็นั่นแหละ แกก็เป็นคนรักครอบครัว รักญาติพี่น้องฝั่งโน้น แกก็เหมือนกับ จะให้เราซึมซับกับเขาไปด้วย ตอนเด็กๆแกก็ มีเวลาแกก็พาลูกไป หาปู่หาย่าฝั่งโน้น หาญาติพี่น้องฝั่งโน้น เพื่อที่จะผูกสัมพันธ์แบบว่าแบบ จะให้เราแบบ มีความรู้สึกผูกพันกับฝั่งโน้นอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ
โอเค
พ่อเหรอ รู้สึกประทับใจความกตัญญู ของพ่อที่มีกับ คุณตา คุณตาโสมจันน้อย แล้วกับพ่อกับแม่เขา เพราะว่าเขา เป็นคนกตัญญูอ่ะ มีปลา มีอะไรเขาก็ อย่างพ่อแม่เขาอยู่สารคามนี้ใช่ไหมเขาก็ คือเที่ยวไปสารคามกับขอนแก่นอ่ะ ยังกับทางไปนานอ่ะ
อืม
คือไปแทบทุกอาทิตย์ก็ว่างั้นถ้ามีปลา มีอะไรอร่อยอร่อยเขาก็พาเราไป
ไปยังไง
พาพี่พาอะไรไปอย่างเงี้ย เขาก็พาเราไปแล้วก็เอา ไปให้ญาติพี่น้องเขาทางโน้น ความที่เขา กตัญญูอยากให้พ่ออยากให้แม่อยากให้พี่ให้น้องได้กิน
อืม
ย่าเขาก็เอาเนี้ยไปแจกทั้งหมู่บ้านเลย ถึงจะมีน้อยมีมากย่าเขาจะเป็นคนที่สุดยอดเลยแม่ย่ากองแบบว่าเขาก็แจกกันทั้งหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เขามีความกตัญญูต่อ คุณตาคุณตาคือแม่ของยายอ่ะ เขาอยากกินอะไรเขาก็หามาให้ อยากกินโน่นกินนี่เขาก็แบบสรรหามาให้อ่ะ ก็นี่แหละประทับใจของเขาคือเขามีความกตัญญูเป็นแบบ
เหมือนของพ่อเลย
ผู้ชายที่สุดยอด
อืม ประทับใจ อะไรในตัวปู่บ้างที่แบบ ปู่มีมาเลยอ่ะ
สิ่งที่ประทับใจก็คือ เอาง่ายๆก็คือ สมัยก่อนเราก็ไม่ใช่ร่ำรวยหรอก
อือหือ
ตาเนี่ย คือยังไงก็ช่างตัวเองอด กับข้าวกับปลาก็ช่างแม้กระทั่งอะไรขอให้ลูกได้กิน พ่อกินทีหลังบางทีเราถามว่า พ่อกินถ้าจะกินข้าวด้วยกันเนี่ยเขาต้องให้ลูกอิ่มก่อน ตากับยายเนี่ย ต้องให้ลูกอิ่มก่อน
อืม
จะเป็นแบบนั้นคือเอาสรุปแล้วพอลูกอิ่ม เขาถึงจะมากินโดยที่แบบว่าบางทีเหมือนแอบมากินด้วยซ้ำไปว่า แต่ลูกคือแบบเห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆพ่อกับแม่ยังไม่ได้กินนะ แต่ลูกนี่ด้วยความเป็นเด็กไง ก็ กินก็กินกินจนโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าเออนะพ่อแม่กินหรือยังไง
อืม
แต่พอหลังจากลูกกินเสร็จอิ่มแล้วอย่างเงี้ยเขาถึงจะกิน เนี่ยคือ
ตอนนั้นคืออยู่กัน5 คนใช่ไหม
ใช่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 ลูก
แล้วก็แบบคือให้ลูกกินกันก่อนปู่ย่าตอนนั้นก็คือยังไม่กินเลย
ใช่ใช่ไม่กินก็คือเวลาเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็คิดว่าเออพ่อแม่เรากินแล้วใช่ไหมแต่เขาจะบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกพ่อกับแม่อิ่มแล้วกินไปเถอะ
อืม
ทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้กินนะ
อืม
แต่คือจะให้ลูกได้อิ่มก่อนตัวเองถึงจะมากิน จะเป็นแบบนี้มากกว่า อืม
เรื่องนี้โอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรู้สึกว่าประทับใจอะไรในตัวปู่บ้าง
อืม อ้าวปู่เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไง ประทับใจที่เขาไม่ค่อยพูดเออ เขาไม่ค่อยพูดเพราะว่า เขาเป็นคนที่รักลูกแล้วก็ไม่ค่อยพูดอะไรถ้าเออ
ไม่ค่อยพูดแต่ทำ
ไม่ค่อยพูดนี่แหละ
โอเคโอเค
ประทับใจ
ประทับใจที่สุดในตัวปู่ นั่นแหละก็จะมีความกตัญญูที่เรารู้สึกว่าเราได้รับสิ่งนี้จากเขา แล้วมันมาจะถ่ายทอดมาถึงเรา ว่าเราต้องกตัญญูกับพ่อแม่นะ เราต้องรักพี่รักน้องนะ ความรักพี่รักน้องคือตาก็ได้เต็มที่เลย น้องทุกคนเนี่ย แกเป็นลูกคนโตก็เหมือนกับแกเป็นพ่อของเขาคนหนึ่ง คือความห่วงใยความรักน้องรักอะไรเนี่ย คือตาจะมาอันดับหนึ่ง แล้วป้าก็จะซึมซับตรงนั้น ความรักน้องนี่ป้ารักทุกคนห่วงทุกคน แม้แต่ชีวิตตัวเองอ่ะยังไม่เคยที่จะ ว่าอะไรที่ให้น้องได้ อะไรที่น้องอยากได้ ป้าก็จะอ่ะเอาไป อยากได้อะไรบอกมา ขอให้บอกแค่นั้นแหละ ถ้าตัวเองไม่มีก็จะหา
ใช่เพราะว่าประเพณเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ประมาณนั้น เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น คือให้จนแบบ ตัวเองไม่มีก็จะพยายามหา อย่างนั้นเลย
ไม่ใช่แค่แบบไม่ใช่แค่แบบพ่อแม่ไอ้พ่อหรือว่าแบบพี่น้องนะหลานอะไรอย่างเงี้ยก็ support ทุกอย่าง
นั่นแหละ หลานด้วย แม้แต่กับเพื่อนฝูง ป้าก็จะเป็นอย่างนั้น
ป้าเพชรเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
คนโต
คนโตสุด
ใช่
คนที่สองใครคะ
คนที่สองก็ป้าติ๋ม
ป้าติ๋มสาม
ป้ายูน น้าแดง
สี่ พ่อ
พ่อ
แล้วก็มีอีกคนที่เสีย
มีอีกคนหนึ่งเสียคือเป็นลูกแฝด
ชื่ออะไรนะ
ชื่อลูกแฝดนี่เขาจะเกิดก่อนพ่อนะเขาจะเป็นคนต่อจากน้าแดง
อืม
พอลูกแฝดตายเนี่ย พ่อเราถึงมาเกิด เพราะว่าแฝดที่ตายไปเนี่ยก็คือคนที่ห้าใช่ไหม
อ่าห้ากับหก
ลูกคนที่ห้าห้ากับหกถ้าเกิดนับเนี่ยก็พ่อเราเป็นคนที่เจ็ดใช่ไหมเขาจะเป็นสองคนแฝดเนี่ยแฝดดำกับเหมือนคนคนหนึ่งไปดำคนหนึ่งขาว
อืม
เขาก็เลยบอกว่าตายไปแล้วคนที่มาเกิดคนดำก็คือพ่อเราเนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกเท้ากำกาดำ
เออยัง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 
นั่นแหละเขาก็จะคิดว่าอีกคนหนึ่งแฝดคนหนึ่งที่มาเกิดก็คือพ่อเรานั่นแหละ
อืม
อืมอืม
อีกคำถามหนึ่งแล้วอยากบอกอะไรกับปู่บ้าง
ก็ บอกรักนะ ห่วงนะ แต่ไม่ได้ว่าแสดงออก คือทุกสิ่งทุกอย่างคือว่า คือห่วงตลอดแหละ แต่ เราแสดงออกไม่เป็น แสดงความรู้สึกไม่เป็น ก็คือแต่ในใจก็คือยังรักเขาห่วงเขาตลอด
โอเค ก็อีกอันนึงอยากบอกอะไรกับปู่บ้างคะ
ก็รักเขาอะนะ <laughs> คือพูดไม่ได้ คือบอกไม่ได้คิดถึงเขาอะ คือไม่ได้ดูแลแล้วมีแค่นี้ มันไปไม่ได้ดูแลเขาเลยอะ ไม่รู้อะ รักเขาอะ พูดไม่ออก คือ ครั้งที่เราครั้งทำผิดที่สุดในชีวิตอะ จนคิดว่าพ่อจะไม่ให้อภัยเราแล้ว แต่สุดท้ายที่เรากลับมาพ่อบอกว่ากลับมาเถอะ พ่อให้อภัยทุกอย่างแล้ว แค่นี้ พอแล้ว นี่แหละเป็นความผิดของป้าที่แบบว่า อยู่ในใจตลอดไง ไม่อยากทำให้เขาโมโหไม่อยากทำเขาร้องไห้มีครั้งแรกในชีวิต ที่ยังทำผิด แต่ไม่ขอบอกนะแต่รู้ว่าเขาเสียใจมากนะ ก็ ถึงเขาจะอภัยยังไงก็มันก็อยู่ในใจเราไง รู้สึกแย่ นะถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกแย่ ขนาดไม่คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากให้ทำเขาให้เขาเสียใจ นั่นแหละ <laughs> เขาอภัยให้แล้วโอเค
ค่ะแบบอยากบอกอะไรกับปู่บ้าง
อยากบอกกับปู่ตอนที่ปู่ยังไม่อยู่กับเราใช่ไหมลูก อยากบอกกับปู่ว่า
ทั้งสองเลยก็ได้แบบเหมือนทำให้แบบ
ปู่เป็นแบบอย่าง ที่ดีให้กับลูกๆแบบอย่างความกตัญญูแบบอย่างความที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์จากใครโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่า อุ้ยทำไมเขายังไม่ได้ให้เราเลยทำไมจะต้องให้เขา แต่ปู่ไม่ คือใครเขาจะคิดยังไงก็ช่างเขาจะแบ่งปันโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าใครจะคิดว่าอุ้ยเอาหน้าไม่ เพราะปู่จะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันคนอื่น เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นโดยไม่ได้คิดถึงตัวเอง เขาไม่ได้คิดถึงตัวเองเลย
โอเคแล้วก็ป้าติ๋มอยากบอกอะไรกับปู่บ้างคะ
ตอน รักเขามาก บอก
พอ
โอ้ โอเคโอเคโอเค อยากบอกอะไรกับปู่บ้าง
อยากบอกอะไรกับปู่ ถ้าบอกได้นะ อยากจะให้ปู่อยู่ต่อ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม ป้าคิดว่า สิ่งที่ป้าทำไปตอบแทนเขาไปเนี่ย คือจริงอยู่เรามาแต่ละครั้งอ่ะ คือปู่อยากกินอะไรหามาให้ ปู่อยากได้อะไรก็หาให้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำไป เราก็คิดว่าเรากตัญญูเต็มที่แล้ว แต่เรายังคิดว่ามันไม่พอ มันไม่พอสำหรับ เขาได้เลี้ยงดูเรามา แล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำไปมันยังไม่พอกับสิ่งที่เขาเลี้ยงดูเรามา
อืม
ก็เลยเหมือนกับว่า ทำไมไม่อยู่ต่อ
อืม
ให้เราได้ดูแลเขามากกว่านี้อะไรเงี้ย
มากกว่านี้
ใช่ ใช่ก็อยากจะเป็นอย่างนั้น
โอเค
<laughs> โอเค
โอเค อ่า
อืม
พอดีอันเนี้ยหนูอยากทำคลิปเพื่อที่จะแบบว่าเหมือนเป็นการเก็บความทรงจำของปู่ว่าแบบปู่มีวีรกรรมหรือว่าแบบทำอะไรให้เราประทับใจ บ้างเพราะว่าอยากจะให้แบบลูกหลานกลับมาดูได้หรือว่าแบบเป็นลูกๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเข้ามาดูได้
อืม
ค่ะโอเคอันนี้ปู่สวงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่เออ
โอเคเป็นลูกอ่ะเดี๋ยวนะ
เป็นน้องเป็นน้องพ่อศูนย์ครับเป็นน้องพ่อศูนย์
เป็นน้อง อืม
เป็นน้องพ่อศูนย์
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
เป็นคนที่ เก้า
เก้า โอเค
นะครับในจำนวน11คนเนี่ยเป็นคนที่เก้า
อืม
พ่อของพ่อศูนย์ ทั้งหมดเนี่ยจะมีลูกอยู่11คน
ค่ะ
11คน ก็เวลานี้ก็เหลืออยู่ห้า
อืม
หลังจากพ่อศูนย์เสียไปแล้ววันนี้เหลืออยู่ห้า
ค่ะ
นะครับ พ่อศูนย์เป็นคนโต
คนที่เท่าไหร่คะ
เป็น พ่อศูนย์เป็นคนโต
อ๋อโอเคโอเค
เป็นคนโตเป็นคนแรกของ
ของเป็นคนแรกเลย
เป็นคนแรก
อ๋อ
ในจำนวน11คนเป็นคนแรก
อ่า อ่าอ่าโอ้
อืมอืมอืม
โอเคโอเค
อืม
ได้ค่ะมาเราจะมาเริ่มคำถามแรกกันก่อนก็ อะไรที่ทำให้ปู่สวงรู้สึกแบบประทับใจในตัวของปู่สูนบ้างคะ
โอ้ ถ้าพูดทำไมประทับใจกับคนคนนี้เหรอ พ่อศูนย์เนี่ยจะเป็นคนที่ มีกตัญญูมาก นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะกับพ่อแม่หรือกับน้อง
อื
ขอรอบนึง <laughs> คือเหนือสิ่งใดเนี่ยพ่อศูนย์จะเป็นคนมีกตัญญู แม้ว่าจะจากบ้านมา จากบ้านเรานาน อำเภอเมืองมหาสารคามเนี่ย
อ๋อก็
จากสารคามมาบ้านขุนแก่นมันระยะทางกันห่างกันเกือบ200 โล
อ่าฮะตอนแรกคืออยู่มหาสารคามกันก่อน
มาพ่อศูนย์เดิมอยู่ที่บ้านเรานาน
อ่าฮะ
ตำบลดอนหวานอำเภอเมืองมหาสารคาม
อืม
นะครับ ก็ หลังจาก โตมาแล้วก็ สาเหตุที่จะได้บ้านอยู่บ้านขุนแก่นก็ตามพี่ๆน้องๆมาที่มาได้ลูกได้เมียอยู่บ้านนี้ พอมาแล้วก็ มาเจอกับคุณแม่เพ็ญศรี นะครับมาเจอแม่เพ็ญศรีก็เกิดความประทับใจ ก็ หลังจากเจอแล้วก็กลับไปบ้านไป หารือกับพ่อแม่ทางบ้านให้มาสู่ขอ
อืม
นะครับ ก็หลังจากมาปักหลักปักฐานอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย พ่อศูนย์จะเป็นคนที่ กลับมหาสารคามบ่อย โดยสาเหตุที่กลับเพราะอะไรเพราะเป็นห่วงพ่อแม่
อืม
เป็นห่วงน้องๆนะครับ ก็เลยไปอยู่เรื่อยๆ ทุกครั้งที่ไปเนี่ยพ่อศูนย์ จะไม่ไปมือเปล่า จะต้องมีปลา ไปฝากพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะ อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่ไปต้องมีของฝากตลอด แล้วก็กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่บ่อยมาก ไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับเหมือนกับคนอื่น โดยพ่อนี่ก็คือความเอื้ออาทร พ่อศูนย์เป็นคนที่รักพ่อแม่ รักน้องๆทุกคน อันนี้แหละคือสิ่งที่ พี่น้อง ทุกๆคนประทับใจ นะครับ จะ <coughs> เห็นได้ว่า ถ้าหากว่า บ้านเกิดเมืองนอนเดิมที่บ้านเรานาง
อ่ะฮะโอเค
มีงานมีการอะไรเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ต่อเลยค่ะ
งานแต่งงานขาวดำหรืองานอะไรก็ตามขอให้บอก พ่อศูนย์จะไปตลอด
อือหือ
ไม่เคยปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อยงานใหญ่
อือหือ
จะทำตัวอย่างนี้ตลอด จาก จนอายุ ได้90 กว่าปีแล้วเขายังไปมาหาสู่กันทุกๆปี นะครับ เพราะนั้นตรงนี้แหละ จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ งานศพพ่อศูนย์พี่น้องชาวบ้านละนาง มากันทั้งหมด7 คันรถ นะครับมาทั้งรถตู้รถปิกอัพทั้งรถเก๋ง ก็เพราะเห็นคุณงามความดีของพ่อศูนย์ ก็ ความเอื้ออาทรจะมีมากกับทุกๆคน รักน้องทุกๆคน แล้วก็ไม่เคยเห็นพ่อศูนย์จะต้องตำหนิน้องๆหรือกับใครๆเลยแม้แต่ครั้งเดียว
อือหือ
นะ เราไม่เคยเห็น พ่อศูนย์คนนี้มีอารมณ์เกรี้ยวกราด กับพ่อแม่หรือกับน้องๆหรือกับญาติ
อือหือ
จะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย นะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ มันหายาก นะครับหายากที่จะ ในตัวบุคคลที่จะหายาก เรียกว่าถ้าหาก จะมาเปรียบเทียบกับน้องๆทุกคนแล้วเนี่ย มันต่างกันมาก นะครับ พ่อศูนย์เนี่ย มันเป็นปูชนียบุคคลสำหรับลูกๆนะครับ พวกเรากราบพ่อศูนย์เนี่ยด้วยความสนิทใจ กราบสนิทใจยิ่งยิ่งกว่ากราบพระอีกด้วย นะครับ บางครั้งเราไปกราบพระเนี่ย ยังมองว่าพระองค์นี้มีศีลมีธรรมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ว่าพ่อศูนย์เนี่ยเรารักเรากราบ ด้วยความสนิทใจ นะครับ เพราะนั้น คิดว่า บุคคลแค่นี้ จะหาได้ยาก แม้แต่พ่อแม่ ล้มหายตายจากไปแล้วมรดกที่มีอยู่ทางบ้าน นะครับยอดบ้านเป็นไร่เป็นนาเป็นสวนเป็นที่ดินที่ดอน ซึ่งพ่อเป็นคนสั่งไว้ว่าที่ไร่ที่นาตรงนี้จากนี้ไปนี้เนี่ยให้พี่คนโตนะพ่อจะแบ่งไว้ให้หมด แต่หารู้ไหมว่าพ่อศูนย์ไม่เอาครับ
อืม
ไม่ได้เอาเลย พ่อศูนย์มาอยู่ตรงนี้ไม่ได้เอาสมบัติจากพ่อแม่มาแม้แต่ชิ้นเดียว
อืม
มาแล้วก็ไม่ยกให้น้องๆหมด
อืมอืมอืม
นี่แหละคือ สิ่งที่ประเสริฐที่สุด นะครับ เพราะนั้นพวกเราถึงมีความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกๆปีเนี่ยในงานสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราถือว่า สรงน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ พี่ๆน้องๆลูกหลานชาวบ้านนาเนี่ยจะมาทุกๆปี จะมาทุกๆปีไม่เคยขาดแม้แต่ปีเดียว เพราะอะไรครับเพราะคุณงามความดีของพ่อสูน
อือหือ
ครับ
โอเคแล้วมีวีรกรรมวัยเด็กอะไรอย่างนี้ไหมที่แบบว่ารู้สึกประทับใจ กับปู่มากเลย
อ๋อคื อพ่อสูน เมื่อก่อนเป็นหนุ่ม ก็เป็นหัวเรือใหญ่
อือหือ
เป็นหัวเรือใหญ่คือหมายถึงว่าเป็นคนโต นะครับคนโตก็มีน้องตั้ง10 คนคนที่11เสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิด แล้วก็ต้องดูแลน้องๆน้องๆโตหมดทุกคนแล้ว พ่อสูนถึงมาแต่งงานกับแม่เพ็ญศรี
ประมาณอายุเท่าไหร่
น่าจะเกือบ30แล้วนะตอนพ่อสูนมาแต่งงาน
อืม
นะครับ อายุมากแล้วเขาเรียกว่าคำเป็นภาษาบ้านเขาว่าเขาเรียกว่าเบ้าเฒ่า
อืมบ่าวเฒ่าโอเค
ผู้เบ้าเฒ่าผู้เบ้าเฒ่า แต่ว่าพ่อสูนเป็นคนที่ห่วงน้องๆนะครับ ห่วงน้องๆจึงไม่แต่งงานและตอนเป็นหนุ่มอายุประมาณ30 กว่าปีแล้วถึงมามีครอบครัว
โอเค แล้วก็ อยากบอกอะไรกับปู่บ้างคะ
ก็ ไม่มีอะไรเป็นห่วงพี่แล้ว เพราะว่าเขาทำดีมาตลอด
ทำดีมาตลอด
ทำดีมาตลอด คิดว่าที่พระท่านบอกว่าถ้าทำดีนะ คงไปสู่สุคติ เพราะนั้น พ่อสูนคงจะไปอยู่ภพภูมิที่ดี จึงไม่ได้ห่วงตรงนี้ครับ
โอเคค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งอยากแบบบอกอะไรเกี่ยวกับ ลูกๆหลานๆว่าแบบที่เขายังมีพ่อแม่อยู่อะไรเงี้ยอยากบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
ก็อยากบอกลูกบอกหลานทุกคนว่า แม่พิมพ์ที่ดีก็เอาพ่อสูนเป็นตัวอย่าง เอาพ่อสูนเอาแม่เพ็ญศรีเนี่ย นะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลา ทั้งสองเนี่ย มาครองรักครองเรือนกันอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยความมีความสุข แล้วก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้ลูกให้หลานหนักใจ สิ่งที่เหนือสิ่งใดก็คือ กตัญญู ดูแลผู้มีพระคุณจะเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ก็เอาพ่อสูนแม่เพ็ญศรีเป็นตัวอย่าง ครับ
อืม